โอ้โห ท่านผู้ชม นั่นก็คืองานแต่งงานนะครับ ที่ประเทศเขมรนะ ใส่ชุดไทยนะครับ อยากแต่งงานแบบไทยๆ นะครับ ลอกเลียนแบบไทย แต่สิ่งที่ทำให้อับอายแล้วก็โป๊ะแตกนี่ก็คือ ตัดผมนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำหอมนะ ตัดผมแล้วก็ฉีดน้ำหอม ดีนะครับ ไม่เอาน้ำมะพร้าวมาใส่อีกนะครับ จะได้เป็น ก็เรียกว่า ฌาปนกิจศพเลยท่านผู้ชม ซึ่งได้เห็นแล้วก็คือ มันทำให้อับอายแล้วก็ทำให้โป๊ะแตกนะท่านผู้ชม แสดงให้เห็นถึง เขาเรียกว่า ลอกเลียนแบบนะครับ อยากทำเหมือนคนไทย แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหมือน แถมยังไปเหมือนอย่างอื่นนะครับ ซึ่งในประเทศไทยที่บ่าวยอดได้เห็นนะ อันนี้ตามที่บ่าวยอดมาอยู่ประเทศไทย แล้วก็ได้เห็นการแต่งงานแบบไทยๆ นั่นก็คือมีการรดน้ำสังข์นะครับนะ รดน้ำสังข์แบบว่ายื่นมือไปแล้วก็จะมีข้างหน้าก็จะมีไอ้ดอกไม้ต่างๆ นะครับ มีน้ำหอมอะไรเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งอันนี้บ่าวยอดได้เห็นแบบนี้จริงๆ แต่ซึ่งคลิปที่ให้บ่าวยอดได้ให้ดูเนี่ย ก็เป็นคลิปของคนเขมรนะท่านผู้ชม ที่รดน้ำสังข์แบบเขมรนะครับ ซึ่งเขาอยากทำเหมือนไทยนะครับ แต่ทำยังไงให้เหมือนนะครับ เขาเรียกว่าตอนที่เขารดน้ำศพท่านผู้ชมนะ ซึ่งตอนที่มีคนตายอะนะครับ มีคนตุยอะ ก็จะทำประมาณนั้นนะครับ พอได้เห็นแล้วก็คือ โอ้โห นะท่านผู้ชม อยากจัดงานแต่งงานนะครับ แต่ก็ยังไม่มีพิธีการนะครับ แบบของตัวเองนะท่านผู้ชมนะ วิธีการแบบเหมือนของคนทั่วไป เหมือนคน สปป. ลาวเนี่ย ทำแบบไหน หลายคนสงสัย ซึ่ง สปป. ลาวเนี่ยกับของคนไทยที่แท้จริงเนี่ย ซึ่งแตกต่างกันมากนะครับนะ ไม่เหมือนกันนะครับ วิธีจัดงานแต่งงานคนลาวก็จะมี เขาเรียกว่า มัดข้อต่อแขนนะครับ ก็จะมีล้อมวงกันนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะอยู่ในพิธีพาขวัญนะครับนะ ผูกแขนป้อนไข่ก็ธรรมดานะ ไทยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าขนบธรรมเนียมต่างๆ เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ ระหว่างคนไทยที่แท้จริงนะครับ คนไทยที่ไม่ใช่คนไทยอีสานนะ คนไทยกรุงเทพนะครับ ก็จะแตกต่างกัน นี่ก็เห็นได้ชัดเจน แต่เขมรนะครับ อยากลอกเลียนแบบนะครับ อยากเป็นเหมือนไทยนะครับ แต่ทำไมบ่าวยอดดูไม่เหมือนวิธีจัดงานแต่งงานอะท่านผู้ชม ให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าพิธีแบบนั้นนะครับ มันใช่ไหมครับ วิธีแต่งงานแบบไทยๆ ลอกเลียนแบบไทยนะครับ ทำไมมีตัดผม ตัดเศษผมข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีการฉีดน้ำหอมนะครับ มีพิธีต่างๆ ซึ่งบ่าวยอดดูแล้ว มันคล้ายๆ คลับคลานะครับ ว่าเหมือนวัน เขาเรียกว่าวันสุดท้ายนะครับ นะ ก่อนที่จะเข้าเตาอบหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าหากว่าบ่าวยอดพูดผิดนะ ก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ ในข้อมูลที่ถ้าไม่ถูกต้องนะครับ ว่าถ้าคนไทยมีจัดงานแต่งงานแบบนี้นะ บ่าวยอดก็ขอโทษขออภัยว่าอาจจะมีหรือเปล่า อันนี้บ่าวยอดไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่บ่าวยอดได้เห็นนะ ได้ไปหาข้อมูลมาคือมันไม่มีนะท่านผู้ชมนะ จัดงานเหมือนเขมรทำอะท่านผู้ชม นั่นคือไม่ใช่จัดงานแต่งงานเหมือนเขมรทำท่านผู้ชมนะ มันเหมือนจัดงานนะครับ วันสุดท้ายของคนป่วยนะครับ นั่นคือจัดงานศพนะครับ มันบ่าวยอดได้เห็นแบบนั้นจริงๆ นะครับ ซึ่งบ่าวยอดก็อยากถามนะครับ ความรู้จากพี่ๆ คนไทยคอมเมนต์มาให้บ่าวยอดดูหน่อยนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้มันก็เป็นค่อนข้างที่จะเรื่องราวที่ลึกๆ นะครับ มันอาจจะยิบย่อย บ่าวยอดอาจจะไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่บ่าวยอดอยากนำเสนอในวันนี้คืออยากประณามนะครับ เขมรว่าทำอย่างไรนะครับ ให้แบบว่าเคลมของคนอื่น อยากได้เหมือนของคนอื่น แต่สุดท้ายนะครับ ตัวเองก็ต้องอับอายนะครับ เพราะการเคลมแน่นอนว่ามันก็ลอกเลียนแบบนะครับ แต่เคลมแบบไม่รู้ห้ารู้สิบ เคลมแบบไม่ดูมาตาม้าตาเรือนะครับ ก็จะทำให้เกิดเหมือนกรณีที่เขมรทำอยู่นะ กรณีแบบไหน นี่แหละครับ กรณีแบบนี้แหละครับ กรณีที่เกิดมาแบบนี้แหละครับ เกิดมาจนโอ้โหนะครับ มันไม่เหมือนวิธีแต่งงานนะครับนะ เหมือนเขาเรียกว่ารดน้ำศพอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยในการแต่งงานก็จะรดน้ำสังข์ พิธีการต่างๆ ผูกแขนป้อนไข่นะครับ มีปกตินะครับ คล้ายๆ กันนั่นแหละ แต่มันจะไม่แบบนี้อะท่านผู้ชม มันจะดูดีกว่านี้ ซึ่งบ่าวยอดเองเป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นนะครับ จากการแสดงออกของเขมรในหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยนะครับนะ ชุดรำไทย ชุดหนุมาน ชุดโขน ชุดไอต่างๆ เนี่ยที่เขานำเสนอมา เขาบอกว่าเป็นของเขาแบบ 100% เนี่ยนะครับ มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความไม่โปร่งใสนะครับ ถึงแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเบียดเบียนนะครับ เบียดเบียนคนอื่นนะครับ ซึ่งเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว ซึ่งเคสนี้ก็บ่งบอกอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าในกรณีที่เขมรนะครับ เคลมชุดไทยไปแล้วนะครับ ยังเคลมวัฒนธรรมไทย วันนี้นะครับ มาเคลมประมาณนี้อีกนะครับ เคลมในสิ่งที่ดูแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นการเคลมที่อับอายที่สุดนะครับ เป็นการเคลมที่เหนื่อยใจที่สุดนะ เพราะฉะนั้นการเคลมแบบนี้นะท่านผู้ชมก็แสดงให้เห็นนะครับ จุดยืนนะครับ อย่างชัดเจนว่าต่อให้คุณนะครับจะ เขาเรียกว่ามีความคิดนะครับที่อยากได้ของคนอื่นขนาดไหนนะครับ ความคิดที่อคติขนาดไหน แต่สุดท้ายนะครับ การเคลมแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ส่งผลดีนะครับนะ แต่ทำให้คุณเนี่ยอับอายซะมากกว่า เพราะว่าในการเคลมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือมันมีที่มาที่ไป อย่างเคลมวันนี้นะครับ เคลมแล้วถามว่าได้ดีนะครับ โอเคเป๊ะเลยไหม ไม่ใช่ท่านผู้ชมเนาะ เคลมแล้วก็ทำให้อับอายนะครับ เคลมแล้วก็ทำให้ดูแย่นะครับ ในสังคมโลก ในสายตาคนทั่วโลกนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเห็นแบบใดครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกๆคนที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับ ยังติดตามและรับชมเสมอมาครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ สิขอลาพี่และน้องไปก่อน เบิดสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ